พาแกะกล่องให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปหลังจากแกะกล่องเนี่ย เห็นของจริงด้วยว่าหน้าตาเป็นยังไงตรงไหนมีไฟบ้างอะไรยังไงกับเครื่องจริง ให้ดูอุณหภูมิด้วย ผมหยิบเป็นตัว water cooling หรือว่าชุดน้ำระบบปิดจาก DeepCool เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้าไทยได้ไม่นานครับ นับจากวันนี้ที่เราถ่ายกันเนี่ยช่วงต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันเข้ามาถึงไทยประมาณสัก เราเราเราเดือนนึงอ่าประมาณเดือนบวกลบก็แล้วกันนะครับ กับรุ่นนี้นะครับมันจะมีทั้งหมดสองไซส์ นะครับผมหยิบให้ดูตัวนี้เป็นสามหกศูนย์มันคืออ้าวอยู่อยู่ไหนอยู่นี่ <coughs> DeepCool MYSTIQUE หรือว่า MYSTIQUE สามหกศูนย์ ผมจะแกะให้ดูตัวนี้ ซึ่งอีกตัวหนึ่งหยิบมาวางให้ดูเฉยๆว่ามันก็มีนะ MYSTIQUE สองสี่ศูนย์ ว่ากันที่เรื่องราคาก่อน สองตอนนะครับ หรือว่าสองสี่ศูนย์เนี่ย ห้าพันสามร้อย ส่วนสามตอนหรือว่าสามหกศูนย์เนี่ย หกพันสามร้อย จุดเด่นของมันก็คือมี anti-leak เหมือนเดิมนะครับ เรื่องของการคลายแรงดันไม่ให้น้ำมันลดไม่ให้น้ำมันหายเวลา temp มันสูงๆจาก load ของ ซี พี ยู เวลาน้ำมันร้อนมากๆเนี่ยมันจะมีมันจะมีเหมือนก๊อกที่คายอากาศ pressure ขึ้นมา ไม่รู้มันทำยังไง แต่มันทำมาสัก สองสาม รุ่นแล้วมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะของ DeepCool นะทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็น่าจะได้ผลดีไม่งั้นเขาคงไม่ทำต่อ ทีนี้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็น MYSTIQUE นะครับไม่ว่าสามหกศูนย์หรือสองสี่ศูนย์เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของหน้าจอที่หน้าปั๊ม หรือว่าเหนือ water block นั่นแหละ ส่วนพัดลมที่หม้อน้ำที่เป่าอัดลงไปที่ตัว radiator จะไม่มีไฟถ้าเป็นเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราจะไปเปลี่ยนพัดลมของหม้อน้ำให้เป็นรุ่นอื่นให้มีไฟก็แล้วแต่สะดวกเลย ซึ่งเครื่องที่เรา demo มาให้ดูก็ทำแบบนั้นเหมือนกันอ่ะผมแกะเลยนะครับไม่พูดเยอะนะครับดูว่าหน้าตาเป็นยังไงใกล้ๆ แกะเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะครับให้ดูที่หน้าบล็อกหรือว่าบางคนก็เรียกปั๊มผมเรียกบล็อกก็แล้วกันคือตัวบล็อกเนี่ยมันอยู่ข้างในปั๊มก็อยู่ข้างในนะครับหัวปั๊มหัวบล็อกอะไรเอาที่สะดวกเลยให้เข้าใจตรงกันก็พอ ถ้าเราติดตั้งตามปกติ มันจะอยู่ท่านี้ มองเข้าไปไม่รู้แหละว่า วิถีหรือว่า pattern แนวทางในการติดหม้อน้ำของคุณจะไว้บน ตามที่เคสมันโอเคหรือ จะไว้หน้าได้ไหมวะ ถ้าไว้หน้าจะเป็นยังไง ถ้าไว้หน้าก็จะอยู่ประมาณเหลี่ยมนี้ นะครับไว้หน้าก็จะอยู่เหลี่ยมนี้นะไว้หน้า ถ้าไว้ข้าง ไว้ข้างก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นดูตามความเหมาะสมเลยว่าอะไรควรอยู่ตรงไหนหรือถ้าเกิดเราจะบิด โดยความจำเป็นถ้าเกิดอาจจะต้องบิดบล็อกให้เป็นแบบนี้หรือ เป็นแบบนี้ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับสายเนี่ยอย่าให้มันอย่าให้มันบิดอย่าให้มันงอมากเกินไปเอาที่เหมาะสมทีนี้ตัวบล็อกกลับมานะครับดูให้เห็นชัดๆก่อนมันเป็นดีไซน์สี่เหลี่ยม นะครับมันเป็นดีไซน์สี่เหลี่ยมซึ่ง นี่ฮะ ถามว่าใหญ่ไหมถ้าเทียบกับบล็อกหรือว่าปั๊มหลายๆยี่ห้อก็ถือว่าใหญ่แล้วที่สำคัญก็สูงประมาณหนึ่งแต่ยังไงก็แล้วแต่ด้วยความสูงของมันนะต่อให้มันสูงขนาดนี้หรือสูงไปกว่านี้สักหน่อยมันก็ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับรอบๆเมนบอร์ดหรือมันไม่มีทางที่จะสูงมากกว่าระดับของขอบเคสอยู่แล้วนะครับถามว่าใช้ได้ตามปกติไหมก็ไม่น่าห่วงอะไร ท่อ กับหัว fitting นะครับจริงๆแล้วเขาแยกมานี่สามารถแหวกสามารถบิดได้ในระดับหนึ่งเป็นหัวเก้าสิบทั้งคู่วางอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้เวลาบิด มันจะไปคู่แบบนี้นะฮะมันจะติดกันนิดนึง นั่นก็หมายความว่ามันจะมี fix ระยะอยู่นิดนึงไม่ได้สามารถแบบอันนี้มาสุดอันนี้ก็ตามสุดได้ไม่ใช่นะครับหรือจะแหวกอะไรแบบนี้ ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับว่าทิศทางสายมันควรไปทางไหนอย่าบิดเยอะอย่าบิดแรงค่อยๆเลื่อนค่อยๆปรับเวลาบิดนะครับไอ้พวกสายพวกนี้พอ fitting มันก็มีความ limit ของมันว่ามันจะทนแรงได้แค่ไหน หน้าจอค่อนข้างใหญ่นะครับตามสเปคมีบอกไหมว่าหน้าจอกี่นิ้ว โอ้โหสเปคของ DeepCool เวลาบอกเนี่ยเต็มกระดาษนะครับ ผมไม่เห็นนะฮะว่าหน้าจอมันบอกไว้กี่นิ้ว ใหญ่ชิบหายเลยถ้าใส่แนวนอนแบบนี้ติดแรมตัวแรกแถวแรกแถวหนึ่งแน่นอน แถวสองใส่ได้ แถวสามแถวสี่ใส่ได้หน้าจอ สองจุดแปด นิ้วเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี โอเคดู temp เอ่อ ดู temp ได้ไหมวะ ก็ต้องได้ดิดูอะไรก็ได้ความเร็ว ซี พี ยู เอ่อ temp ซี พี ยู อะไรอีก ไฟ วี คอ รอบพัดลมหรือว่าเราสามารถเซตอะไรก็ได้ใช่ไหมในระดับหนึ่งที่แอปเขามีให้ ที่เป็นโปรไฟล์มา ก็น่าจะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับมันจะไม่ อะไรนะ รูปภาพได้ กิฟต์ได้ถือว่าเป็นชุดน้ำราคา หกพันสามร้อย ที่ ทำได้ค่อนข้างครบ ไม่ได้แตกต่างจากตัวหมื่นกว่าๆหมื่นกลางๆอะไรขนาดนั้นมากสักเท่าไหร่อาจจะหน้าจออาจจะไม่ได้สวยเท่าหน้าจออาจจะไม่ได้แบบลูกเล่นเยอะเท่าแต่ถ้าเกิดเทียบกับราคาเช่นคุณเอาแบรนด์ N หมื่นสอง หมื่นสาม กับแบรนด์ A หมื่นสี่ หมื่นห้า มาเทียบกันตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับถูกกว่าสัก สองถึงสาม เท่าเลยนะ หายไปเยอะนะครับ หายไปเยอะนะครับ save ไปได้เยอะ ปลั๊กที่ต้องใช้นะครับ SATA แหละคุณต้องเสียบและหนึ่งแน่ๆ เป็นไฟเลี้ยง ยู เอส บี internal เสียบลงบอร์ดอยู่แล้ว แน่ๆนะครับในการเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆ ตัวนี้เป็น เอ อาร์ จี บี ต้องเสียบครับ เพราะว่าตัวบล็อกขอบมันจะมีไฟเป็นเส้นๆสองเส้น เท่านี้แหละที่ตัวบล็อกนะครับ ส่วนพัดลมอ่าสามตัวนี้ไม่มีไฟเลย สายเขาจะพ่วงมาแบบนี้เลย ตึงตึงตึงต่อกันมา แล้วก็มาเป็นหัวตัวนี้ เพื่อไปเสียบลงเมนบอร์ดอีกทีหนึ่งก็ถือว่าง่ายดี และพัดลมใส่มาเลย ติดตั้ง install แบบนี้เรียบร้อยมาจากโรงงาน พัดลมรอบ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตีกลมๆประมาณ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย ตัวปั๊มรอบสูงสุด maximum สามพันห้าร้อย รอบ ที ดี พี บอกไหม เออ กูหาไม่เจออีกแล้ว ไม่เห็นนะครับว่า ที ดี พี แจ้งมาเท่าไหร่ หน้าเว็บอาจจะมีนะ ว่า ที ดี พี maximum ที่สามารถเอา ซี พี ยู อยู่ได้เนี่ย ว่าจะเป็นตัว ไอ เจ็ด ไอ เก้า ได้แค่ไหน Ryzen เจ็ด Ryzen เก้า ได้แค่ไหนนะครับ ลองดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บได้นะครับ โดยรวมแล้วดีไซน์ของชุดน้ำชุดนี้ทั้งบล็อกนะครับ หรือว่าปั๊มกับพัดลมเอ่ยหม้อน้ำเอ่ยเป็น feeling สี่เหลี่ยม เป็น feeling สี่เหลี่ยมอ่าโอเค ทีนี้เอาแค่นี้พอครับสำหรับตัวมัน ผมให้ดูหน่อยซิว่ากล่องน้ำตาลอันนี้มีอะไรมาให้บ้าง ชุดคู่มือมีอยู่แล้วแน่ๆอ่าโอเคครับ ขาทางฝั่ง Intel หนึ่งชุดเป็นสีดำน็อตยึดต่างๆของ เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ห้า นะครับ เสาของ Intel แล้วก็ตัว bracket screw ทางฝั่ง เอ เอ็ม ดี Intel แม่งเป็นสีดำหมด มันจะไม่ออกดำนะครับ มันจะออกแบบ Black Chrome เงานิดๆอ่าขา เอ เอ็ม ดี มีมาให้ คือ Intel ใช้อันนี้เลยหลักๆ เฮ้ยเขาเขา support นี่วะ ยังไม่ได้บอกมานะครับว่า support หนึ่งแปดห้าหนึ่ง แล้ว แต่ support ล่าสุดก็คือ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่เท่าที่น่าจะยืนยันได้นะวันนี้ก็คือ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับ แอล จี เอ หนึ่งพันแปดห้าหนึ่ง ใช้ขาเดียวกัน ใช้การยึดเหมือนกัน แล้วก็มีสายนี้มาให้ โอเค สายนี้คือ นี่ครับ เป็นสายต่อความยาว เพิ่มความยาวของ พี ดับเบิลยู เอ็ม สี่ pin ให้กับชุดนี้ฮะ เมื่อกี้น่าจะได้เห็นเนาะว่ามันสั้นไปนิดนึง นี่ครับชุดนี้ ชุดพัดลมหม้อน้ำที่เขาต่อพ่วงกันมา หนึ่ง สอง สาม ตัวเนี่ย แล้วความยาวมันแค่นี้ไม่ถึงคืบเลยด้วยซ้ำพอมันไม่ถึงคืบเนี่ย เวลาเราจะไปเสียบเมนบอร์ด เราก็ต้องใช้หัวต่อยาวๆเนี่ย สายเนี่ย เพิ่มความยาวเข้าไปก็ได้อีกประมาณ สี่สิบ เซนนะครับราวๆ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ไม่ว่าคุณจะติดตั้งหม้อไว้บน หม้อไว้หน้า น่าจะลากไปได้พอสมควรแล้ว เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งผู้ฝั่งหนึ่งเมีย เป็นสายสีดำเหมือนกัน หลักๆ และอุปกรณ์ accessory ทั้งหลาย bundle ที่เป็นชุด kit ที่มากับตัวมันเนี่ยเป็นดำล้วน แล้วผมมองลงไปเนี่ย เท่าที่เห็นของในทุกชิ้นทุกมิติก็เป็นดำล้วนหมดเลยก็ดีครับคุมโทนง่ายดีนะครับพัดลมดำคุมมาให้แต่ว่ายังมีลูกเล่นให้ที่หน้าจอนะครับนี่คือจุดเด่นแล้วราคาแม่งถูก หกพันสองร้อยเก้าสิบ หกพันสามร้อย สำหรับสามตอนส่วนสองตอน ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ ถูก ถูกเลยอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวผม demo ไว้แล้วนะครับเราทำเครื่องเอาจริงเป็นเครื่องของลูกค้านี่แหละแต่มีการเปลี่ยนพัดลมเดิมของชุดน้ำออกไปไม่ใช้นะครับเพราะว่าเขาอาจจะมองว่าไม่สวยแต่อยากได้ความสวยของความเหลี่ยมความมีหน้าจอของชุดน้ำชุดนี้ MYSTIQUE สามหกศูนย์ แต่อยากได้พัดลมที่มีไฟก็เลยเปลี่ยนพัดลมมีไฟใส่เข้าไปอ่ะไปลองดูครับไงครับอย่างไวประกอบแป๊บเดียวเห็นไหมฮะนี่นะครับเครื่องนี้ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี ที่ฮิตฮิตอยู่ณวันนี้นี่แหละผมอธิบายอย่างนี้ก่อน เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี นะครับ base boost ของมันจะอยู่ที่ สี่จุดสอง กิก เทอร์โบเนี่ยเขาตามสเปคเลยคือ ห้าจุดศูนย์ กิกแต่พอเวลาไปใช้จริงแล้วเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ สี่จุดห้า สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด เราจะได้เห็น speed ช่วงนี้บ่อยที่สุดแล้วเราจะใช้โปรแกรมเดิมที่เราใช้กันนะครับ Cinebench สองพันยี่สิบสี่ ตัวล่าสุดในการที่จะ run ซี พี ยู ให้มันวิ่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะลองดู temp ว่า temp มันเท่าไหร่ณตอนนี้เราปล่อยให้หน้าจอมันแสดงถึง speed ซี พี ยู นะครับไฟไฟจาก power supply สามจุดสาม ห้า สิบสองจุดศูนย์แปด นะครับจริงๆมันเปลี่ยนได้ตามโปรแกรมนะแล้วแต่เลยว่าใครสะดวกโชว์อะไรยังไงได้หมดนะครับส่วนไฟเห็นไหมนี่ผมจะเอานิ้วสอดไปนะสอดไปข้างๆบล็อกปึ้งมันจะมีแถบไฟครับซึ่งเรามองเข้าไปเนี่ยเราจะมองไม่เห็นแต่มันจะเป็นไฟที่เหมือนยิงพุ่งลงไปข้างๆทั้งสองฝั่งแบบนี้ฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมเห็นนิ้วนะนี่ยิงลงไปข้างๆเพิ่มพลังเปล่งแสงลงไปข้างๆของตัวบล็อกข้างบนไม่มีข้างล่างไม่มีนะครับอ่าทีนี้ครับ idle ของ ซี พี ยู นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณห้าสิบองศาห้าสิบเอ็ดองศากับสภาพ ambient หรือว่าแวดล้อมแบบไม่ปิดฝาเคสแบบนี้เลยนะครับไม่ปิดฝาเคสเปิดแม่งหมดเลยอุณหภูมิในห้องตอนนี้ก็ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดโดยประมาณครับไม่อัดแอร์และไม่ได้เอาอะไรเป่าเข้าที่หม้อน้ำนะครับและหม้อน้ำจากเดิมพัดลมเดิมของโรงงานนะครับเราใช้เป็นพัดลมเหรียญลี่พี่ขอดูหน่อยว่าสเปคพัดลมเหรียญลี่รอบเท่าไหร่คือพัดลมเหรียญลี่เนี่ยเป็นพัดลมที่รอบค่อนข้างที่จะสูงกว่าพัดลมมีไฟอื่นๆปกตินิดนึง สองพันหนึ่งร้อย บวกลบ หกสิบเอ็ด ซี เอฟ เอ็ม ซี เอฟ เอ็ม น้อยกว่าพัดลมเดิมด้วยซ้ำโอเคนะครับ Temp นะ idle นะอยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้นะครับซึ่ง speed ตอนนี้ มี สามจุดเก้า บ้างมี สี่จุดเจ็ด บ้างอะไรบ้างเราไม่ได้ล็อกครับเราปล่อย auto รวมไปถึงรอบพัดลมที่หม้อน้ำ กับรอบปั๊ม auto หมด ไม่ได้ไปยุ่งอะไรใน BIOS เลยปล่อยเซอร์นะครับอ่าดูแบบเดิมๆมีเด้งห้าสิบห้า ห้าสิบหกบ้างนะครับ ผมจะ run Cinebench อาร์ ยี่สิบสี่นะครับ แบบ multi-core ไป นี่ ซี พี ยู วิ่งร้อยทุก core ที่ความเร็วประมาณ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด แปด core สิบหก thread นะครับ สี่จุดหก สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด มีให้เห็นแน่นอนแล้วลองดู temp ดิ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี เป็น ซี พี ยู ที่ idle ไม่ได้ต่ำ เหมือน Intel นะครับทีเนี้ย ปกติแล้วเนี่ย ถ้าชุดน้ำไม่ดีพอหรือว่า sink ลมไม่ดีพอ เจ็ดพันแปดร้อย สาม ดี จะ temp สูงกว่านี้ ตอนนี้ temp เราเห็น เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก มี เจ็ดสิบแปด บ้างแน่ๆแหละบาง core บางช่วง จริงๆแล้วมันเคย max ไปที่ แปดสิบ นะครับกับการ test ก่อนหน้านี้แล้วปล่อยให้มันไหลไป นะครับปล่อยให้มันไหลไปถามว่าเย็นไหมกับชุดน้ำราคา หกพันสามร้อย เย็นครับ สวยไหม สำหรับผมผมมองว่าดูดีครับดูดีเลยแหละ นะครับส่วนความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันแล้วเราจะไม่ก้าวก่ายกันนะครับผมย้ำเหมือนเดิมทุกๆครั้งที่ผ่านมาเรื่องความสวยเรื่องความชอบผมไม่ยุ่ง แต่เนี่ย test ให้ดูแล้วว่าเป็นแบบนี้โดย ambient ผมบอกแล้วว่ามันคืออะไรยังไงบ้าง นะครับพัดลมเหรียญลี่ที่ใส่เข้าไปเป็นตัวนี้นะครับบอกก่อน Unifan เอส แอล ไอ เอ็น เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับรอบ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสาม ซี เอฟ เอ็ม อ่ะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เจ็ดสิบเจ็ด องศาณตอนนี้ ต่ำสุด ห้าสิบ สูงสุดราวๆ แปดสิบ ถ้าปิดฝาเคสเล่นที่บ้านปิดหมดเลย นะครับโดยใช้ Airflow ประมาณนี้เอาพัดลม หนึ่งร้อยสี่สิบ ดูดเข้าจากใต้เครื่องผมว่า temp ซี พี ยู น่าจะแบบใช้งานจริงนะมีไอร้อนจากการ์ดจออะไรออกมาด้วย น่าจะอยู่ประมาณสัก แปดสิบ ต้นๆได้ แปดสิบสอง แปดสิบสาม หรืออาจจะ max สุดที่ แปดสิบห้า ถ้าเกิดการ์ดจอร้อนหน่อย นะครับน่าจะราวๆนั้นถือว่าทำตัวเลขได้ดี นะครับแล้วเสียงของปั๊ม ไม่ได้ยินครับเพราะพัดลมดังกว่า <laughs> อ่าประมาณนี้ สรุปให้ง่ายๆสั้นๆนะครับ หกพันสามร้อย กับอุณหภูมินี้โอเคครับใช้ได้เลยมีหน้าจอคุ้มครับลูกเล่นเอฟเฟกต์แล้วแต่คุณจะปรับ คุมโทนนะครับในเมื่อเขาหม้อน้ำดำหัว fitting ดำออกแนวแบบเทาเข้มๆ smoke เข้มๆนิดนึงท่อยางดำหน้าบล็อกหน้าปั๊มนะครับเป็นทรงเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลี่ยมมีการหักหักหัก จะวางแนวตั้งแบบแบบนี้ก็ได้หรือจะวางแนวนอนก็ได้ก็ดูเอานะครับว่าสมควรหรือมันติดอะไรไหม โทนสีคุมให้เป็นดำล้วนได้นะครับหรือ ถ้าเกิดจะเอาไปใส่กับชุดขาวเขามีสีขาวขายไหม Mystique สีขาวณวันนี้ยังไม่เห็น แต่ไม่รู้จะมีไหมมันกำลังจะ Computex นะครับช่วงพฤษภามิถุนา ผมอาจจะได้ไปเห็นสีขาวที่งาน นะครับถ้าเกิดมันมีก็เดี๋ยวถ่ายมาให้ดู DeepCool ช่วงนี้ ร้านเราเริ่มขายเยอะขึ้นนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> ของสวยครับของสวยของโอเค อ่ะฝากไว้ด้วยหนึ่งตัวนะครับสนใจอยากได้เครื่องที่เป็นลักษณะนี้หรือพี่ครับผมเห็นชุดน้ำชุดนี้พี่รีวิวแล้ว ในเครื่องสเปคผมผมอยากได้ชุดน้ำชุดนี้ได้ไหมครับได้ครับ จะเน้นแค่จอที่มีไฟมีเอฟเฟกต์ลูกเล่น แล้วเป็นพัดลมเดิมที่หม้อน้ำสีดำไม่มีไฟก็ได้หรือ ถ้าอยากจะเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำให้เป็นรุ่นอื่นอะไรยังไงก็ลองคุยบอกได้ นะครับจัดให้ได้หมดแต่ขอดูด้วยว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าถ้าได้ก็ได้ถ้ามันไม่ work มันไม่โอเคมันติด ก็เปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นเอา ลาไปเลยครับฝากร้าน Commix Store ด้วยนะครับ เพราะมันคือเจ้าของเดียวกับ ThxCom จนกว่าจะได้พบกันใหม่ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน Commix เจ้าของเดียวกับ ThxCom สวัสดีครับ